ปุกปุยยังวะมีเมกาด้วยเหรอวะ
อะไรอ่ะ
ปุกปุยคูณสี่จิตลิศ
คุยคุณตีเนอะ
อ๋อ
เจอปุกปุยคูณสี่
เก่งด้วยนะเพอริซอง อภินิหารคาเทพเพอริซอง
กันเดียวอะ Mega Stone เหรอ เนี่ยเราต้องทำ stone key
อีโต้นะ
โอ้ stone key ทำไม่ได้ด้วยเหรอ
โอ้ ไม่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 
stone key ทำไม่ได้เว้ย
ไม่ไม่
แล้วหิน mega มันอยู่ตรงไหนวะ
ในที่สุดกูเจอยิมห้าแล้ว
โอ้นี่ไงเจอแล้ว เฮ้ย mega
ในที่สุดก็เจอยิมห้าแล้ว กูที่วิ่งหาไข่ไฟ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเนี่ย
ก็แค่เอาไฟไปจุดที่ไก่ครับไม่ได้ไก่ไปอะ
แป๊บนึงนะ mega ของผมเป็น mega อะไรนะ
ไอ้เหี้ยอันนั้นไก่ปิ้ง
เมตา มิวตูเอ็กมิวตูวาย ของผมมันชื่ออะไรล่ะนะ
สวิต
กาจอม นี่ไงกระเลยได้ กาจะไร เอาเจนเดอร์เมกาเออเมกาเออ
ล็อกทาว
เอ๊ะนี่มันไรชูป่ะเออไรชูเนี่ย ไอ้ซีกาด
อุ้ยอะไรคอมเวลเจ็ดสิบห้าอะไร <laughs> ก็พี่เจอคอมเวลเจ็ดสิบห้า
ตบเลยพี่
คุยบอก
นี่ไงเจอแล้ว
ไอ้นุ่น
เห็น
ไอ้นุ่นบอกให้ตบเลยพี่ไอ้นี่บอกไม่กูขอ
เรียบร้อยได้แล้ว
ไฟเจมกับอ๋อพิรอนเจม เราต้องมี Mega Stone Mega Stone ครับยังไง
ครับอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับพี่ผมครับ ทีหลังไม่ต้องครับพี่ <laughs> มันมีคนมาตึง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 บ้านผมพี่
ก็เพราะบ้านมันใกล้ไงล่ะ
การการหายไปไหนวะ
อย่าว่าแต่กูเลย อย่าว่าแต่กูเลยอันนั้นก็ไปอยู่บ้าน
ไม่คือว่า
บ้านมันไกล
โอ้โหพี่
ไกล
แล้ว Mega Stone แม่ง ค้าไม่ได้แล้วประเด็น พี่ต้องหา
หมายถึงใครครับกูได้ทำมา
เออ
กินไม่ไกล
เออ หิน mega กับไอ keystone อะไรพวกเนี้ยพี่ น้อง ต้องขุดเหมืองไหมพี่ต้องขุดเหมืองหาไหมหรือยังไง
มันเหมือนจะน่าจะใช่ปะ
อาจจะมีในเหมืองด้วย เพราะ sandstone ในพวกนั้นยังเจอในเหมืองเลย
มึงทำอะไรกัน นะ ไข่ฟองใหม่พี่ อุ้ย ไข่ฟองนี้พี่ เอช พี สามสิบเอ็ด Attack ยี่สิบสาม Def สามสิบเอ็ด Special Attack สามสิบเอ็ด Def สิบ Special Def สามสิบ Speed สี่พี่
ปีสี่กูกลับเลยกู
Speed สี่พี่ หรือว่าพี่จะเอาไอ้ อันล่างก่อนอะไอ้ Attack สิบหกเนี่ย Attack สิบหก Attack สิบเจ็ดจะได้พี่ ไม่ต้องต่อยอะพี่ไม่ไม่ต้องต่อยอะพี่ ไอ้กันมันมาโยนดินรอบบ้านหา เพื่ออะไร เดี๋ยวสักวันหนึ่งกูจะเอาทีทีระเบิดลงบ้านเหมือนกัน ไอ้แม่งดีทุกอย่างยกเว้น speed อะพี่ นี่มันพี่จอร์ดเลย
มาริโอมันต้อง มันต้องมี speed กับไอ้นี่ด้วยเหรอ
แรงมึงต้องเอาแรงๆอ่ะ
คุณนึกว่าจะเอาแค่นึกว่าจะเอาแต่ความแรงดิ
ต้องมี speed พี่ โอ้โห ถ้าไม่มี speed อยู่แล้วก็แบบไก่อะพี่
ก็คือต้องมี
มันคือไก่อะพี่
ก็แล้วก็ความแรง
ใช่ ต้องมี speed กับ attack แค่นั้นแหละพี่ เน้นแค่ speed attack อะที่เหลือช่างแม่งเลย โอ้ย
Special Attack ก็ไม่จำเป็นใช่ไหม
ไม่จำเป็น
จะเป็นนะ เพราะเพราะเพราะบางท่ามันก็ special attack ไหมเพราะเคยโลกเล่นได้สองสาย
อ๋อ ชิปซอสแดนเด็กกูด้วย
คือ แต่อย่างน้อยต้องมี Attack ที่ดีก่อนใช่ไหม
อืม
ใช่ attack กับ speed
ก็เป็นการปิดบ้านเงียบไปแล้วก็
อืม
มันไม่ตอบใครด้วยไอ้เหี้ย
เอออีก
มันไม่พูดมันไม่จา อืมมันพร้อมที่จะ
ทำไมไอ้วัวนี่มันเก่งจังวะ คือเสือกูแตก
ก็แค่ตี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 
แค่ควายนะ
ตีตีไอ้ควายไอ้ควาย
เซอร์ไนท์เวลสี่สิบเจ็ดผมเวลสี่สิบห้าพี่
แล้วใครอ๋อไอ้เหี้ย กูกำลังจะถามใครเอาบูมมาตั้งไว้ตรงนี้ ไอ้เหี้ยไอ้แกะ มึงแกล้งกู
แกบอกไม่รู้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 
ถ้าเราเอา stat ดีๆมาผสมกับ stat ดีๆมันจะทำให้ stat ดีขึ้นไหมอ่ะ
ไม่รู้
ก็ดีนะ
ดีขึ้นใช่ไหม
ไม่รู้
ก็ดีนะพี่เพราะไอ้เมตามอนผมมันสามสิบหมดเลยอะ
อืม
พอแบบพอแบบไอ้ stat ไอ้ stat มาพี่แบบมันมันดีขึ้นอยู่นะ
อ๋อ
เพราะถ้าพี่จำที่พี่ฟักอีวีพี่ใช่ไหม พี่ stat ไม่ดีอะพี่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 ทิ้งลานาวเลย
อืม เดี๋ยวพี่โยนทิ้ง
คือไอเนี้ยคือแม่งแบบมันมีแบบเยอะอืมไอเนี้ยไอไอไอเล้าอ่ะพี่เดี๋ยวที่ผมฟักอ่ะ
พี่โยนทิ้งป่า
มันมีสามสิบเอ็ดมาเยอะอยู่นะพี่สามช่องอยู่นะสามสิบเอ็ดอ่ะ
เออ
อ๋อ
อืม
ปะปะปะ
มันเหมือนว่ามันจะฟิก
โอเคดูใครเลเวลแคปแล้ว
กูอยากได้ไก่ไฟไม่ใช่ไก่บินได้
ไปล่างจะได้
เย่เป็นไนท์แล้วเย่เย่ ตัวผู้ femboy
แล้วตัวผู้ฟิลบอย
femboy femboy เดินสวย
เฮ้ย จะได้พี่มีไปที่เข้าแฟร์ ไปที่เข้าแฟร์มาบอกครับ
เวลสามเอ็ด อ้าวกูยังไม่มีประวัติอ่ะ
มิจิคอลแฟร์เหมือนว่าผมผมก็มีนะพี่
เธอได้ค่าไฟติดเลย
มีเนี่ยพี่ผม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 ก็ใช้เนี่ยไอ้มิจิคอลไฟเนี่ย
ปาล์มพืชใช่ไหม
ใช่มันมันมันตีได้หลายอย่างมันตีได้หลายอย่างเลยพี่
เออจุใครเอาพี่เองมาดิเออ
เออ
จะทอดไข่ไหมพี่
ได้เลย พี่จะเอาสไนไปฟาร์มแล้วอะไรมัน
อะไรกัน
มีไข่จะเอาไข่ทอดไหม
มันเหรอ
มีไข่เอามาให้
มันเหรอ
ไข่ทอด
มีท่าพลังจิต damage เก้าสิบด้วยพี่
ทำไมกูเห็นตัวไอเลไม่ขึ้นหน้าไม่ขึ้นหน้ามันที่นี่วะ ในในแมป ขึ้นหน้าแต่พวกมึง
มันอยู่ไกลพี่
ไม่อยู่อยู่ใกล้กูนิดเดียวเมื่อกี้
เดี๋ยวมีหมีก็ได้พี่
เอามึงมีมิกกันเนี่ยไอ้เหี้ยไรฟาแม่งอ๋อตก
กูติด level cap แล้วท้าสู้เฮียกูไอ้เฮียลงร้อน
สวัสดีครับฟู เอ้ยทอมไม่สิบสองไม่เอา ไอ้ทอมไปหกไม่เอา
เมื่อกี้พี่เจอท็อปไปเจ็ดสิบห้า
ไก่ไก่
หวานเจี๊ยบเลยพี่ไม่สิบห้าไอ้เหี้ย หวานเจี๊ยบเลยอะ
มาจากไหนก่อนดีกว่าหลุดหลุดมาจากไหนก่อนดีกว่า เออท้าสู้มั่วซั่วไอ้ล้น
โดนซ่าพระคุณ
ต้องโดนนะวะพี่
นะ
นี่ฮะ
กูโดนช้างมันเอาฮาใส่กูอะ
ทำไมนี่
ช้างธาตุดินแม่งมีไฟแฟงแม่งมีทันเดอร์แฟงด้วย
สปีด
ไอ้เหี้ยช้างไม่กวนตีนไอ้สัส
สเปเชียล ยี่สิบ
เฮ้ย
อะไรพี่
ตัวนี้ให้เวลเยอะ
ตัวไหนพี่ตัวไหน
ไอ้เหี้ยช้างมีชามดิ
จริงอยู่
ไอ้เหี้ยช้างมีชาม
เดี๋ยวโปเกมอนเอใครเนี่ย ขอไอ้กันแน่เลยโอ้โหทิ้งแบบนี้เพื่ออะไรกัน
ผักลาวาก็มีนะเอาจริงเนี่ย
<laughs>
มาทิ้งแบบลกชิบหาย
อืม
ระวังแหลกตายแล้วกัน ขอไม่รีสปอนนะจ๊ะกัน บวยคำเดียว
ดีใจจังเลย
ขึ้นมาสามเวล ตัวเมื่อกี้ตีแฮปปี้นัทปะวะน่าจะแฮปปี้น่าจะแฮปปี้นัท เออ ไอ้ซากุส
Happy happy
ก็พี่เจแซงกูด
อืม
ไม่เอาอ่ะ
มี false ไว้นะ
อ่าไหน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 
มี false ไว้อ๋ออันนี้มี
เออเวลห้าสิบหกเลยมั้ย
ไหนวะพี่ไหนไหน
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ false ไว้อะ
เวลห้าสิบหกเลยมั้ยเนี่ยพี่ติ๊ก
ไหนไหน
ติ๊กฮีโร่ไว้ละ
ติ๊กชิโร่ ออกมาเต้นอ้าวออกมาเต้น โตชิลิกติ๊กชิโร่
พี่ติ๊กฮีโร่ไว้ละ
เอ้ยมึงห้าหกเลยเหรอเพื่อน
เนี่ยห้าสิบหก
เออมึงห้าหกเลยเหรอ
มันดุอ่ะดุมันดุ ออกมาเต้นอ้าวออกมาเต้น
เฮ้ยมันหลุดด้วยชิบหายแล้วพี่
เนี่ยแหละ อันตรายอันตราย
ลาวาอยู่ไหนนะพี่
อ้าว ดูในแบบอ่ะ
ไม่เห็น ไปยัดใส่ในกล่องแล้ว
เรียบร้อย
ว่าคือจับได้หรือตาย
ได้
อ๋อ
ตั้งแต่อย่างกากพี่ แต่อย่างกากอืมแต่แต่แต่มึงห้าหกกูชอบ
ห้าสิบหกเนาะ
เอาของเรวใช่ไหม
ไหนวะ ชื่อมันชื่ออะไรนะพี่
ชากูดอ่ะ
ไออะไรฟอสสไว
False White ใช่ใช่
ฟอสไว้
False White
มัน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 เป็นท่าพี่
เป็นท่ากายภาพ
น้องหมอก
normal
กายภาพ
normal อ๋อนี่ไงฟอสไวสี่สิบ
เลือดจะไม่ลดเหลือลดเหลือศูนย์
เหลือหนึ่ง
ใช่ใช่ เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
มานั่งดูนิสัยของน้องพิมมี่ พิมมี่คนนี้นิสัย
เชี่ย
ฟอสไวเหรอฟอสวัต
อืม
เออ เออ ลักกี้ชาง
ฉางฉางที่
ไอ้ เฟรมทาวเวอร์
โย่เพื่อจะไปเล่นแบบโย่เฟมบอยอะไร
โย่กัน
ครับ ฮะ
Flamethrower นี่ไงมาแล้ว
ไข่เหี้ยไข่เหี้ยเต็มตัวเลยนะ
Flamethrower แล้ว ใครกันพี่
ให้ผมผมเก็บแล้วนะแล้วพี่เดินไปเก็บเอง
กินไม่หมดไง
ที่ฉันเลือกฉันเลือกนาย
มานั่งฟักไข่ต่อ
ผมจะเอา Flame Charge หรือว่าจะเอา
ได้ครับ
ฮะ
Magical Fire ดีวะ
มันจะเข้าแฟร์
ผมว่าเอา Flame Charge ดีกว่าพี่ ถึง Magical Fire มันจะลด Attack ใช่ไหมอ่ะมันจะลด Attack ศัตรู
ทิ้งไข่กับทิ้งบอมมากับพี่ทิ้งไข่
โอ้ช่างแม่งพี่ผมเอา Shadow Ball ทิ้งดิ เอา Shadow เอา Shadow Ball ทิ้งดีกว่า ใส่เป็น เอ่อใส่เป็น Flame Charge ไว้ มันจะเข้าไฟ นี่เรียบร้อย กีตาริ ฟูเล่แคทก็คือท่ายังไงพี่
ไม่ได้แท็กเหรอนั่นดิลืมแล้วไม่ได้ลืมเลย ขอของ
เทคดาวอ่ะ
เทควาโห
Power Jam
เทควาโห
ผมไอ Electric Ball นี่ผมไม่รู้ว่ามันจะแรงเท่าไหร่คือมันไม่บอกอะพี่มาแบบไม่บอกเลยพี่ เป็นริว
ไม่พูด ไม่
Electric Ball แบบไม่บอกเลย
มา ทำอะไรเราเต็มที่เลย
เอผมมีท่าสายฟ้าแรงๆ แต่ว่า Electric Ball บักเซอร์ไนท์
อืมอืม
Double Team Lucky Charm ไวท์ไม่มี
เฮ้ยเคนทารอสเหรอเคนทารอส ควาย
อาร์เโกโล
ตัวเก่ง
อืม
ตัวเก่งพี่
มันกูไล่ตีควาย
มีลิเวเทเอ่อเลเวเทต คูลดพลังโจมตี ของดีพี่ double team อะของโคตรเก่งเลย
ครูมันอีพีอีพีเดตป่ะ
เออ intimidate ใช่ใช่พูดผิด
ทำไม double team ทำไมได้
กูคอมแบททุบ
เก่งไงมันจะลดพลังโจมตี
อุ๊ย ทุบกูก่อนกูก็ต่อยแม่งเลยต่อยนี่
ฮะ
คือลงปุ๊บอะมาลดพลังโจมตีสลับไปมาลงไปมามาลดเรื่อยๆ เก่งสำหรับ double team
ไอ ไอ ไอไอเดออ double team คือแบบ ยังไงนะแบบท่าที่แบบทำให้สับไปมาเหรอ
ไม่หมายถึงตัวควายอะถ้าเล่นกับ double team อาจจะเก่งแต่เราให้เล่นตัวเดียวก็เก่งเหมือนกันเพราะว่ามันลง
ดับเบิล
พอแค่ลงอะ
สอง
มันก็จะลดพลังโจมตี
ดับเบิล
กับดับเบิลสอง
ตัวทีพี่ผมมี double สิบสองพี่
Double ยี่สิบ
ฮะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยก๊อฟอันนี้ดี speed สามเอ็ด attack สามสิบ ไข่อันใหม่เพิ่งออกเลยมั้งเนี่ย
ไหนพี่
อันบน
มึงมึงก็เอาไปก่อนเลยดิ
ใช่ผมบอก โอ้โหโอ้โห โอ้โห เดฟหนึ่งอะเดฟหนึ่งอะ
แล้วที่ เราก็ปล่อยมัน
ไม่เป็นไร เน้นแรงเน้นบาง
ไม่เป็นไรไอ้นี่ ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันแรงขี้แตกเลยเนี่ยพี่
แรงขี้แตกกันหรอ
เออแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
ใช่ ก็เอามันไปปั่น
แต่ว่า special attack แปดไง
พี่รู้เลยไหม
ไม่เป็นไรพี่จะเอา พี่จะเอาตัว เอส พี เอ ใส่เต็มไปปัก
ผล
ไอ้ก็เอาตัวไอ้ไอ้ก็เอาตัวนี้ไปปักแล้วก็ไอเดียเออมา พอผ่านใหม่
พี่ผล
ใช่แล้วกูจะรอตัวเฉพาะอัน
ไม่เป็นไรพี่
ผล
ต่อไป
ผลสำรวจของ เอ่อคอร์รัปชันระดับโลกประเทศไทยอยู่ลำดับที่ร้อยสิบหกของโลก
เออเดี๋ยว
ไม่อันดับที่หนึ่ง
หมายหมายถึงที่ไม่มีคอร์รัปชันนะพี่อันดับที่ร้อยสิบหกของโลกในประเทศที่มีร้อยเก้าสิบห้าประเทศ
กี่โมงอะ
ไทยกูกินอันดับหนึ่งของโลกไอ้เหี้ย
ไทยกินขาด
เวียดนามกับอินโดลาว ก็คอร์รัปชันน้อยกว่า
มันน่าจะน้อยกว่าไทยกันเกือบหมดอยู่แล้ว
ยกเว้นกัมพูชา
เออไอ้นั่นแหละมั่วสุม
กัมพูชามันไม่มีอะไรโกง มันมันไม่โกงคนในประเทศ
แค่ แค่เฮี้ยเออมันแค่เฮี้ยไปเลย
มันมันรู้ทันกันหมดแล้วเพราะมันเป็นกันทั้งประเทศ
โอเคเดี๋ยวผม
เดี๋ยวไว้ไว้วันดีวันดีวันดี
หาข้าวมากินก่อน
นี่เราเอง รู้ไผ่เพื่อนบ้าน กูรู้แค่สองแถวนี้แล้วกันนี่เหี้ย เดี๋ยวเพื่อนบ้านตบกระบาล สามหก มามามากูกูย่ออยู่มึงยกอะไรอ่ะ กูบอกให้มึงยกอะไรอ่ะ มึงจะพากูไปไหน มองเห็นตีในนัดด้วย จาน ไม่เอาไม่เอาข้างในไม่เอาข้างในเหี้ยเดี๋ยวกูติด โอ้ยนั่นไงนั่นไงกูติดอะไรเลย โอ้ย ไอ้ไก่ไฟกูไม่เกิดเลย หรือว่ากูมีอยู่แล้วปะวะ
ไม่เฉยไม่เฉยไม่เฉย
อ้าวมีอยู่แล้ว ไอ้สัส
เอาเลย เอาไปเลย
เออ
ดูหลุมเลยครับ เงยหน้าขึ้นดู
ฮะ
เงยหน้าขึ้นดู
อะไรวะทำไมกูไม่เห็นเลยอะ
ไอ้ครับ กูเอากล้องขี่คอมึงอยู่อะ
ไม่มึงน่าจะบังนะ กูเห็นไอ้ก๊อฟ
เฮ้ยกูเห็น
ยืนยืนยืนอยู่ที่
กูหิวอยู่เลยหิวกล้องอยู่เลย
ก็บอกเห็นผมผมเล่นเหรอพี่ เออนะกูว่ามีปาฏิหาริย์กูเห็นไอ้ก๊อฟลอยได้
เฮ้ยเราเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไรไอ้นัททำ กูทำอะไรมึง ฮะกูทำอะไรมึงอ่ะตีอ่ะอยากตีตีเลยอ่ะ มามามาตีมา ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย
อ่ะว่าไงพี่
เธออีนางหี
ว่าไงพี่เป็นไงบ้าง
ห้าสิบสามห้าสิบสามตีแม่งดีเหี้ย
หืม หืม อยู่นี่ได้ไงเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยห้าสิบสองตีห้าสิบสามตายหาในดอกเดียว กูจะบ้าตาย
Nothing เผาแม่
การอยู่ไหนอ๋อการอยู่นี่โอเค
โดนลักขโมยมา
ห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้า เมื่อกี้มันบอกว่ามันตัวไหนห้าสิบห้าอีกตัวนึงวะไม่มีนี่
อุ้ย
ลาปาสห้าสิบห้าไปแล้ว
โอ้ยอีกนี่อีกพีแชร์เหรอ <laughs> ดูส่วนหัว
อะไร
มาสคีป
โอ้ยโอ้ย สี่สามห้า
อยากที่จะให้ผมมาเอ เอฟ เค ดูกล่องนะ <laughs>
มาสคีปเป็นน้องเป็น
ห้าสาม
ถ้าเอา ดิโตผสมกับดิโตมันจะได้อะไรอ่ะพี่
ไอ้เหี้ยเลยจะไป
ไม่มีเพศไอ้สัส
อ๋อ
ได้เลยนิโตะผสมนิโตะได้นิโตะไหม
มันได้เหรอ
อืม
เออ
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ก็เลยสงสัยนิดหน่อยไม่นิดหน่อยอ่ะก็เยอะอยู่
ถ้าผสมได้อะไอ้เหี้ย มึงเล่นเกี่ยวกับกูมันดิ
แต่สงสัยอย่างหนึ่งอ่ะ ทำไมสควิตในแมปของอันนี้มันมันยาวแบบนั้นนะ
เฮ้ยกันไล
ไลฟ์อะไรเราไม่ได้ไลฟ์เรามีสาระ
ไลฟ์กองโจรหนึ่งศูนย์หนึ่ง อี พี สิบเอ็ดเนี่ย
เรามีสาระเราไม่ไลฟ์
โอเคไม่ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหมโอเคแต่ว่านี่ตัวปลอมเดี๋ยวกู report ไปหนึ่ง
เฮ้ย เย่ละ
เอ้าจะแย่ไหมอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่มึงไม่ใช่เหรอจะ report
ดิจิทัลฟุตปิด
พี่เจอเขาไม่หกสอง
มึงแล้วเหรอทอม
สกายว่าคัดต่อยหน้าทอมนี่สกายว่าคัดต่อยหน้าทอม
ดอมดอมดอม where you go last night
ทำไมน้อง ไม่ผสมพันธุ์กับเพื่อน
I love you
ไปผสมเร็ว ไปอยู่รวมกัน จะเป็นหมาป่าเดียวดายทำไม
ก็ทำไมทำไมทอมมันก็เยอะจังวะ
อืม
หกสิบเจ็ดอย่างงี้เจ็ดสิบห้าอย่างงี้
นั่นกูโดน
ไม่พี่ทอมตอนนี้แม่งทอมแม่งแย่งเทพเทพเกิดพี่
โอ้
เออก็เป็นไปได้นะเหี้ยทำยัง ยังแทบเกิด
โดนบาชาโม่ต่อยหมัดเดียวตายเรื่องหกสิบเจ็ดแล้วไง
เวลเกินทอง
ทอมแอนเจอรี่
โดนบาชาโม่หมัดเดียว
อร่อยจนปีดงแสงหอมบลูเบอรี่ฮีเบอร์เบอร์
อืมโอเค
มึงอย่าพูดดังได้ไหมกูขอร้อง
Not bad
ทำไมอะพี่
แม่งเอ้ย ไอ้ร้องเพลงเงี้ยเอาซะดังชีเวน
ปกติเนี่ยเพลงก็ปกติดีนะพี่
ขอให้ได้บิน
เกรง เกรงใจคนที่ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยไอ้เหี้ย
ไปขอให้ไลท์บิน
<laughs>
ขอให้มันเบลเลอร์เบลเลอร์อะไรแต่
อะไรบูลเลอร์พี่
โดนปิดช่องไปเลยไอ้เหี้ย เบลเลอร์เลยแต่
<laughs> น่าจะปิดตั้งแต่ ตั้งแต่พี่นัทพูด
กูพูดอะไร ฮะ
<laughs> น่าจะปิดตั้งแต่ไลฟ์ไลฟ์ก่อน
กูพูดอะไร